ทิศทางค่ายรถจีน เทคโนโลยีจะมุ่งไปทางไหนปี 2025 นี้ เดี๋ยวเราไปคุยความคิดเห็นว่าภาพรวมของงานเซี่ยงไฮ้ครั้งนี้ทิศทางเทคโนโลยีไปทางไหนกันแน่ สวัสดีครับพี่มิตรจากคลับซ่านะครับ
ปีนี้ชัดเจนครับ ความคึกคักโมเดลใหม่เนี่ยเป็นฝั่งของรถ BEV แต่ในครั้งนี้เนี่ยสถานการณ์ตลาดของประเทศจีนเอง
ครับ
รถที่เป็น NEV นะครับก็ยังอยู่ในระดับประมาณสัก 30กว่าเปอร์เซ็นต์ทิศทางของรถโมเดลใหม่ที่ออกมา เรียกว่าเกินครึ่งเป็น REEV แล้วก็รวมถึง PHEV ในอีกหนึ่งรูปแบบ BEV หลายค่ายบอกชัดเจนว่าไม่ใช่ทางเลือกเดียวสำหรับ NEV หรือพลังงานรูปแบบใหม่ อีกฝั่งหนึ่งที่เห็นก็คือเรื่องของดีไซน์ในแต่ละค่ายที่แบบเหมือนคันนั้นบ้างเหมือนคันนี้บ้าง หรือไม่ก็เหมือนเหมือนกันไปหมด คราวนี้แต่ละค่ายเริ่มมีเอกลักษณ์ดีไซน์เป็นของตัวเอง เริ่มมี OS มีเทคโนโลยีของแต่ละค่ายที่แยกชัดเจนมากขึ้น ผมว่าก็ทิศทางเป็นก้าวกระโดดก้าวใหญ่ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาของอุตสาหกรรมยานยนต์จีนครับ
เต้ยสวัสดีครับพี่เต้ยจาก
ครับ
Autolife Thailand นะครับ
ครับพี่เบลครับสวัสดีครับ ปีนี้ที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากความเป็น EV ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี PHEV เรียกว่าเป็นพลังงานทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่ EV ละครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเห็น EV เป็นหลัก แต่วันนี้เนี่ยเทรนด์ของรถจีนเนี่ยพัฒนารถยนต์พลังงานทางเลือกอื่นนะครับรวมถึงรถที่เป็นในสไตล์ของรถออฟโรดที่เป็นสไตล์ boxy เราจะเห็นได้เยอะมากๆ ในทุกๆ แบรนด์จะมีรถกลุ่มนี้ออกมา ก็น่าจะเป็นเทรนด์ใหม่ของโลก ผมเชื่อว่าจีนก็จะเป็นคนกำหนดเทรนด์ทิศทางของเทคโนโลยี และก็ทิศทางของรูปแบบของรถในโลกใบนี้ด้วยครับผม
โอ้ขอบคุณพี่เต้ยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ มาพี่ต้อมกันบ้างดีกว่านะครับ
ทิศทางกำลังมุ่งไปไฮบริดไฮบริด super hybrid ครับ แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้านั้นก็โฟกัสเรื่องของการประหยัดพลังงาน การ manage เรื่องของมอเตอร์ เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เราเห็น CATL ออกแบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ 1.5 เมกะวัตต์ BYD ก็ตามมา เจ้าอื่นๆ 800 โวลต์ 900 โวลต์ ชาร์จ 500K 600K แต่ว่า EREV ก็เน้นหนักเช่นเดียวกัน แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นวิ่งไฟฟ้าล้วนได้มากกว่า 200 โล 300 กิโลในอนาคตอันใกล้นี้ครับ แล้วก็พละกำลังเครื่องยนต์ และที่สำคัญคือเรื่องของ AI นะ ทุกคันเนี่ยหันมาใช้ระบบ OS จากเดิมที่เราเคยเห็นบางบริษัทเนี่ยใช้ in-house ของตัวเองที่อาจจะไม่ได้มีการ advance อะไรต่างๆ ตอนนี้เริ่มหันมาให้มีความ advance มากขึ้น ระบบ Auto Pilot ระบบ Navigate on Auto Pilot มีให้ใช้กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์นั้นถือว่ามาทำให้ฉลาดขึ้น ถ้าคันไหนถ้าไม่ฉลาดนะ ยังคงมีแต่ฮาร์ดแวร์เฉยๆนะ ผมว่าตกเทรนด์ไปแล้วนะครับ
สู้ยาก
แล้วก็ถ้าเจ้าไหนไม่มีเรื่องของระบบไฮบริดเข้ามาเนี่ยหรือว่าตามเจ้าอื่นยากนะตอนนี้นะ
และนี่คือความคิดเห็นของสื่อยานยนต์ของไทยนะครับต่องานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2025 มหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ของโลกนะครับทิศทางที่เทคโนโลยีกำลังจะมุ่งไปนะครับเตรียมพร้อมเพื่อรับโอกาสกันครับ